มณฑลทหารบกที่ 29 จัดพิธีวางพวงมาลาอนุสาวรีย์วีรไทย และพิธีวางพวงมาลัยอนุสาวรีย์พลเอกกฤษณ์สีวราเนื่องในวันกองทัพไทย เมื่อวันจันทร์ที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2564 เวลา 9 นาฬิกา ที่อนุสาวรีย์วีรไทยค่ายกฤษณ์สีวราอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร พลตรีประสิทธิ์ ทิสาวงศ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 29 เป็นประธานพิธีวางพวงมาลาอนุสาวรีย์วีรไทยค่ายกฤษณ์สีวรา ก่อสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2517 โดยการริเริ่มของพลโทเปรม ติณสูรานนท์แม่ทัพภาคที่ 2 ในขณะนั้น เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานรำลึกถึงความเสียสละ ความกล้าหาญของพลเรือน ตำรวจ ทหาร ที่เสียสละชีวิตเป็นชาติพลี จากการต่อสู้กับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ มีกำลังพลและหน่วยทหารในพื้นที่จังหวัดสกลนครร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง จากนั้นผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 29 เป็นประธานพิธีวางพวงมาลัย อนุสาวรีย์พลเอกกฤษณ์สีวรา เป็นนักการทหารที่มีสายตากว้างไกล เห็นว่าจังหวัดสกลนครเป็นจุดสำคัญทางยุทธศาสตร์ จึงสนับสนุนการให้จัดตั้งหน่วยทหาร เพื่อทำการปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ กองทัพภาคที่ 2 จึงได้ขอพระราชทานนามหน่วยค่ายกฤษณ์สีวรา เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2522 และเมื่อปีพุทธศักราช 2557 ได้สร้างอนุสาวรีย์พลเอกกฤษณ์สีวราให้ณที่แห่งนี้ โดยภายหลังเสร็จพิธีผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 29 ได้จัดอาหารพิเศษเมนูก๋วยเตี๋ยว ผลไม้และน้ำหวานให้กำลังพล และน้องทหารกองประจำการได้รับประทาน เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับกำลังพลปฏิบัติภารกิจต่อไป ทีมข่าวมณฑลทหารบกที่ 29 รายงาน